ทุกท่านครับ วันนี้พวกเราแม่ใจวิทยาคมนะครับอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะครับมีโอกาสได้ นำเสนอนะครับ ผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากผลผลิตของพะเยาบ้านเรานี่เองนะครับ ซึ่งโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมและก็โครงการต่างๆจำนวนมากมายนะครับ ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนของเรานะครับ ได้มีโอกาสแสดงความสามารถที่สำคัญก็คือว่าโครงการเหล่านี้นะครับถูกต่อยอดไป แล้วก็นำไปประกวดได้รับรางวัลในระดับประเทศทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะภูมิใจนำเสนอนะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลระดับประเทศของเรานั่นเองนะครับ แต่จะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามกันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับ ต้องขอแนะนำก่อนนะครับ วันนี้จะมีผมนะครับ เจนประจักษ์ขันธ์นะครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการตลอด 30 นาทีนี้นะครับ ในลำดับแรกนี้นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำผู้ร่วมรายการในวันนี้ก่อนนะครับ ซึ่งได้รับเกียรติจาก ทั้งท่านผู้บริหารนะครับ ครูที่ปรึกษาโครงการรวมถึงเจ้าของผลงานในวันนี้จะมานำเสนอด้วยนะครับ ท่านแรกในวันนี้ครับ คนสำคัญของเรานะครับ ก็คือคนที่คอยสนับสนุนให้ โรงเรียนของเรานั้นได้มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็คือท่านผู้อำนวยการของเรานั่นเองครับ ขอแนะนำท่านผู้อำนวยการภักดีศรีโพครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมครับ
ครับสวัสดีครับผมนายภักดีศรีโพนะครับผู้บริหารโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนะครับสำเร็จการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับสำหรับโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมนะครับ ได้จัดการศึกษานะครับโดยเน้นให้สถานศึกษามีความปลอดภัยนะครับจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานสากลบนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบริหารจัดการตามเกณฑ์คุณภาพ OBQA เน้นการมีส่วนร่วมด้วยหลักธรรมาภิบาลนะครับ ในส่วนของพันธกิจของโรงเรียนในข้อที่2นั้น โรงเรียนดำเนินการจัดการศึกษาให้ ผู้เรียนนะครับมีคุณภาพนะครับตามมาตรฐานสากลแล้วก็เน้นเรื่องของ การ ยึดโยงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเน้นเรื่องของการใช้นวัตกรรมนะครับหรือสร้างนวัตกรรมทั้งครูและเด็กให้ สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมให้ มีประสิทธิภาพนะครับต่อมากๆนะครับครับ
ครับต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอย่างสูงนะครับ ก็โรงเรียนแม่ใจวิทยาคมครับเป็นโรงเรียนส่งเสริมนวัตกรรมระดับชาตินะครับ เพราะฉะนั้นโครงการต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ที่เน้นของการสร้างนวัตกรรมนะครับ ก็เกิดขึ้นในโรงเรียนนะครับ วันนี้ครับ สิ่งประดิษฐ์และผลงานนั้นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็คืออาจจะท่านอาจจะมองเห็นว่าเป็นอะไรครับเป็น แชมพูนะครับ แต่จะเป็นแชมพูที่มาจากอะไรนะครับ แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะพบกับผลิตภัณฑ์นี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอแนะนำ คนสำคัญนะครับอีก 4 คนนะครับที่ทำให้ผลงานนี้ได้ประสบผลสำเร็จนะครับสองท่านแรกเป็นคุณครูที่ปรึกษาโครงการนี้นะครับท่านแรกนะครับก็คือคุณครูจงจิตสิทธิไพรครับครูชำนาญการพิเศษ สาขาฟิสิกส์นะครับโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมครับอีกท่านหนึ่งก็คือคุณครูวิทยาสิทธิไพรนะครับครูชำนาญการพิเศษนะครับสาขาฟิสิกส์นะครับโรงเรียนแม่ใจวิทยาคมเช่นเดียวกันครับแล้วก็อีก2ท่านนะครับซึ่งเป็นคนที่สำคัญของเรานะครับก็คือเจ้าของผลงานนั่นเองนะครับเป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะครับของโรงเรียนของเรานะครับท่านแรกครับก็คือนางสาวปิยนันท์พิไลชัยกุลครับ และคนที่2ก็คือนางสาวกนกพิษอุปละนั่นเองครับ ครับวันนี้ต้องรบกวนทั้งสอง คนนะครับนักเรียนนะครับเจ้าของผลงานวันนี้นะครับอันดับแรกก่อนต้องสอบถามก่อนอันนี้คืออะไร
อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์แชมพูจากสารสกัดเมล็ดลิ้นจี่สูตรสำหรับหนังศีรษะและผิวหนังที่บอบบางค่ะ
อ๋อเป็นแชมพูนะครับซึ่งสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่นะครับก็ต้องถามต่อว่าแล้วทำไมต้องเป็นเมล็ดลิ้นจี่ครับเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอครับ
ก็คือในอำเภอของเราค่ะคือมีการทำเกษตรสวนลิ้นจี่กันเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็ในแต่ละปีค่ะที่ผ่านมาพบว่าในช่วงฤดูร้อนค่ะซึ่งเป็นฤดูกาลของลิ้นจี่อะค่ะ ทำให้ลิ้นจี่ส่วนมากค่ะจะมีผลช้ำแตกแล้วก็ผลไม่โตเป็นจำนวนมากค่ะและอีกทั้งนะคะในอำเภอของเราก็ยังมีโรงงานผลิตลิ้นจี่กระป๋องค่ะและส่วนที่เหลือจากโรงงานนะคะก็คือ เมล็ดลิ้นจี่ค่ะซึ่งเรานะคะจึงได้ทำการศึกษาหาคุณสมบัติภายในเมล็ดจึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากเมล็ด
ใช่ค่ะ
คือจริงๆแล้วต้องทิ้ง
ค่ะเป็นส่วนที่เราโรงงานเขาไม่ใช้แล้วอะค่ะ
นั่นเองใช่ไหมครับ ว่าเราก็เก็บเอามานะครับแล้วเราทราบได้ยังไงครับว่าเมล็ดลิ้นจี่มันมีส่วนผสมหรือมีสรรพคุณที่จะไปทำผลิตภัณฑ์อย่างเช่นแชมพูได้ครับ
ใช่ค่ะ คือเราได้ทำการศึกษาแล้วก็ทำการทดลองที่ คณะมหาวิทยาลัย คณะมหาวิทยาลัยเภสัชเอ้ยคณะ
มหาวิทยาลัยพะเยา
มหาวิทยาลัยพะเยาคณะเภสัชศาสตร์ค่ะ ซึ่งเราก็ทำการศึกษาแล้วพบว่าภายในเมล็ดลิ้นจี่ค่ะมีสารสำคัญหลักๆอยู่4ตัวก็คือมีซาโปนินค่ะเป็นสารที่ช่วยให้เกิดฟองแทนนินคือยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียค่ะฟลาโวนอยด์คือมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระและแอนโทไซยานินคือช่วยให้ผมดกดำค่ะ
ครับก็ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยพะเยาด้วยนะครับคือโครงการนี้ก็เอาไปสกัดใช่ไหมครับแล้วก็ถึงรู้ว่าอ๋อแต่ในเมล็ดลิ้นจี่นั้นมี
ใช่ค่ะ
อะไรบ้างนะครับแล้วเหมาะสมที่จะมาทำแชมพูครับแล้วที่ไปที่มาครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ยังไงคะ
ก็ขั้นตอนมีขั้นตอนนะครับ
อ๋อในขั้น
อ่า
ยากไหมครับในการที่จะต้องมาถึงผลิตภัณฑ์นี้ได้ครับ
ตอน ก็ยากนิดหน่อยค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะนำเมล็ดค่ะนำไปอบในตู้อบกันค่ะแล้วก็จากนั้นค่ะจะไปบดให้เป็นผงที่ละเอียดนี่ค่ะแล้วก็นำไปผสมกับน้ำค่ะแล้วก็ทำการ stir แล้วก็ทำการ overnight ค่ะจะได้เป็นสารสกัดออกมาค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปสู่กระบวนการการทำแชมพูต่อไปค่ะ ก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผมก็น่าชื่นชมดีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากท้องถิ่นจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับกว่าที่จะเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ได้นะครับก็ต้องมีแรงบันดาลใจหรือที่ไปที่มานะครับคนที่สำคัญของเราก็คือคุณครูที่ปรึกษาโครงงานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาทราบว่าแล้วไปยังไงมายังไงถึงต้อง ทำแบบนี้นะครับแล้วก็มันจะต่อยอดได้อย่างไรแล้วก็ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับรางวัลอะไรมาบ้างนะครับเราถึงการันตีว่ามันเป็นแชมพูที่เกิดจากสารสกัดเมล็ดลิ้นจี่ที่อ่อนโยนใช่ไหมครับต่อผิวหนังด้วยนะครับโอเคครับท่านแรกก็ต้องให้คุณครูจงจิตก่อนนะครับที่จะมาบอกที่ไปที่มาแล้วก็ความสำคัญของโครงการนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะเราได้รับ ทุนวิจัยสนับสนุนจากโครงการ Move World Together ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะก็ สนับสนุนทุนวิจัยตรงนี้ซึ่ง โครงการนี้จะเป็นโครงการที่ช่วยเหลือชุมชนค่ะซึ่งใน อำเภอแม่ใจนี้เด็กๆก็ค้นพบว่าปีหนึ่งจะมีเมล็ดลิ้นจี่ทิ้งมากกว่า58ตันที่เป็นขยะแล้วก็เน่าเหม็นค่ะแล้วก็ เด็กๆก็ศึกษาจนพบว่ามีสารต่างๆแล้วก็ทำการวิจัยจนผลวิจัยแม่นยำค่ะก็เข้าสู่กระบวนการต่างๆในระดับประเทศค่ะโครงการนี้ก็ได้รับ รางวัล Special Prize ในระดับประเทศจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติแล้วก็เด็กๆพัฒนาต่อยอดตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 จนถึง 2566 จนมีผลวิจัยที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ กลุ่มตัวอย่างใช้งานได้จริงค่ะแล้วก็สามารถแก้ปัญหาชุมชนได้ก็ได้รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองนะคะในการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์แนวคิดใหม่จากสำนักงานวิจัยแห่งชาติค่ะก็พัฒนาต่อยอดเรื่อยๆเพื่อจนเข้าคัดเลือกสู่เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าสู่เวทีนานาชาติแล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพัฒนาเครื่องผลิตด้วยตนเองโดยที่ เราไม่ต้องไปเข้าในมหาวิทยาลัยทุกรอบเพราะว่า มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางในการ ทำการวิจัยต่างๆตอนนี้เด็กๆก็อยู่ระหว่างการคิดค้นเครื่องบดเครื่องอบเมล็ดลิ้นจี่จนกว่าจะเป็นแชมพูด้วยตนเองค่ะก็ตอนนี้เข้าสู่เวทีใน ระดับชาติค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับก็เป็นผลงานนะครับจริงแล้วนะครับสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าเด็กๆนักเรียนพวกนี้นะครับศักยภาพของเขามีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรารู้ได้ยังไงครับว่าเขาเหล่านี้เนี่ยมีศักยภาพในการที่จะทำโครงงานเหล่านี้เงี้ยต้องสอบถามคุณครูวิทยาละนะครับว่าไปค้นพบ เพชรเม็ดงามเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับทำให้กระบวนการเหล่านี้อย่างกับที่ครูโจจิตบอกใช่ไหมครับ ผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้ทำแค่ปีเดียว แต่เป็นการต่อยอดมา เป็น 5-6 ปีแล้วนะครับ มีการพัฒนาคิดค้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เด็กกลุ่มนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็น เด็กที่ต่อยอดมาด้วยนะครับ คุณวิทยามีค้นหาแบบนี้ได้แบบไหนครับ ยังไงครับ มาจากไหนครับ เด็กๆเหล่านี้ครับ
เท้าความตั้งแต่คุณจิตว่าได้รับสนับสนุนจาก โครงการ Move World Together นะของการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแล้วก็ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็จะมีโครงการนะครับส่งเข้ามาตามโรงเรียนว่า นักเรียนคนไหนมีความสนใจ นะครับก็จะประชาสัมพันธ์ในโรงเรียนนะครับก็จะมีกลุ่มที่เขาต้องการ นะครับจะแก้ไขปัญหาชุมชนนะครับที่พบเจอก็มาสมัคร นะครับก็จะเป็นรุ่นพี่ของกลุ่มนี้อีกกลุ่มนี้จะเป็นเหมือนต่อเนื่องกันฮะ ทำงานต่อเนื่องถ่ายทอดมานะครับก็ใช้เวลาทำงานอยู่3ปีนะฮะม.4 ถึงม.6 นะครับแล้วกลุ่มนี้มาต่ออีก2ปี นะครับถึงมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะครับเริ่มแต่การหาแสวงหาปัญหาในชุมชน นะครับ วิธีการแก้อย่างไร และ ได้วิธีการแก้แล้วเราทำอะไรต่อนะครับ มีเป้าหมายอย่างไรนะครับเพื่อจะแก้ไขปัญหาชุมชนนะครับก็จะเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นะครับออกมานะครับ
ครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดมาอย่างน้อย 3 ปีนะครับ ที่สำคัญคือเด็กๆ 2 คนนี้นะครับ ล่าสุดใช่ไหมครับ ไป present งานนะครับ เป็น 4 ทีมสุดท้าย ที่เข้าชิงนะครับ เรื่องของผลิตภัณฑ์นี้แหละนะครับ ในสาขาวิทยาศาสตร์ สุขภาพและก็ความปลอดภัยใช่ไหมครับ เล่าบรรยากาศหน่อยนะครับ ตอนที่เราไปนำเสนอผลงาน แล้วเรารู้ว่าโอ้โหเราเป็น 4 ทีมสุดท้ายแล้วนะ ที่จะต้องไปฟาด
ที่สถานที่แข่งค่ะคือแล้วก็พบว่ามันมีโครงงานอื่นที่นอกเหนือของเราแล้วเขาก็แบบมีโครงงานอื่นที่เขาแบบเจ๋งๆเยอะค่ะแล้วก็ทำการไปเที่ยวชมไปดูชมดูบรรยากาศแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมไปในตัวไปด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศก็คือไม่กดดันไม่เครียดเลยค่ะคือทุกคน เป็นมิตรมากค่ะคณะกรรมการก็ท่านก็ดีค่ะให้คำแนะนำที่ดีเลยค่ะ
มีความตื่นเต้นไหมครับ มีแต่มีเพื่อนๆเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่นำเสนอนี่ต้องนำเสนอบนเวที
บนเวทีค่ะ
ใหญ่ด้วยใช่ไหมครับเป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับ เห็นจากรูปภาพแล้ว โอ้โหมีคนที่ฟังเยอะแยะเลยนะครับ รวมถึงคณะกรรมการด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราทำยังไงครับตอนนั้น
ก็เราตั้งสติก่อนค่ะ
<laughs> ครับ
เราตั้งสติพอ ว่า พอเราตั้งสติได้เสร็จแล้วก็ทำเหมือนปกติที่เราเคยไปแข่งสถานที่ทั่วไปค่ะ
ครับ แล้วก็ยังมีการ present เป็นภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมครับ แต่ก็หาได้ดูใน YouTube นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็แขวนไว้ใน YouTube ของโรงเรียนด้วยนะครับ เป็นผลงานของเด็กๆทั้งสองคนนะครับ แล้วก็เป็นไงครับผลการแข่งขัน
ก็เราได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับประเทศมาค่ะ
อ๋อได้รับรางวัลเหรียญเงินอันดับ
อันดับที่
เป็นอันดับที่ 2 นะครับเขามีเหรียญทองนะครับก็นิดเดียวใช่ไหมครับก็พัฒนาต่อยอดต่อไปนะครับครั้งต่อไปก็ขยับไปเป็นเหรียญทองระดับประเทศนะครับเป็นเหรียญเงินจาก4ทีมนะครับก็เหมือนกับได้รางวัลที่2นั่นเอง
อันที่สองค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากเด็กๆนะครับคุณครูจจิตครับจริงแล้วตะกี้ทราบว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีแต่เฉพาะเด็กรุ่นนี้เท่านั้นใช่ไหมครับยังมีเด็กๆรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องๆที่ยังมีการคิดค้นมาด้วยนะครับเห็นตรงนี้มีรางวัลยืนยันเยอะแยะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นด้วยนะครับลองแนะนำไหมครับเป็นอะไรบ้างครับแถวนี้นะครับ
ใช่ อ่า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแชมพูนะคะจากอัญชันนะคะ
อ่าเป็น
ก็จะเป็นการศึกษาจากห้องเรียน
อ๋อ
Science Project เหมือนกันนะคะ ก็ศึกษาจนเป็นผลิตภัณฑ์เรียบร้อยนะคะเด็กๆก็ได้จดสิทธิบัตรแล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์รวมทั้ง 2ทีม2คนนี้ด้วยนะคะ
อืม
ก็จะเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการยื่นอนุสิทธิบัตรเมื่อ อนุสิทธิบัตรผ่านแล้วเราก็จะสามารถผลิตได้เหมือนกับทีมอื่นๆ ตอนนี้ของแม่ใจวิทยาคมของเราออกสู่ตลาดนะคะ
ครับ
อยู่หลายผลิตภัณฑ์ทั้งเซรั่มทั้งอันนี้ก็จะเป็นเซรั่มวิซีจาก
อันนี้เป็น อ๋อเป็นวิตซีใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นวิซีจากน้ำผึ้งป่าของอำเภอแม่ใจของเรานะคะเด็กๆศึกษาว่ามีสารสกัดเซรั่ม
อ่าครับ
วิซีตรงนี้จากน้ำผึ้งที่ค่อนข้างจะ เยอะแล้วก็เหมาะกับ ผิวพรรณของคนทั่วไป ก็ตอนนี้ก็ได้รับอนุสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีชิ้นงานอื่นๆทั้งเครื่องเตือนภัย เครื่อง จับสัญญาณต่างๆนะคะ ที่เข้าสู่เวทีในระดับชาติแล้วก็ระดับโลกนะคะ ก็ของแม่ใจของเราก็ จะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเด็กๆของเราจะมีที่โรงเรียนของเราจะมีหลักสูตรInternational Science Project จะเป็นวิชาเรียนที่เด็กๆทุกคนจะได้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าว่าตัวเองชอบอะไรนะคะ แล้วก็เด็กๆจะศึกษาตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 จนผลิตภัณฑ์มีผลวิจัยชัดเจนค่ะ ก็เลยมีผลงานนะคะ มีผลงานทุกเย็นเด็กๆก็จะเก็บข้อมูล เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขารักโดยที่ไม่ต้องคุณครูไม่ต้องวิ่งตามหาว่าวันนี้ต้องนัดทำงานนะ เหมือนโรงเรียนทั่วๆไปที่เราเคยทำมานะคะ แต่ที่แม่ใจวิทยาคมนี้อาจจะเป็นหลักสูตรพิเศษนะคะ จะเป็นหลักสูตรพิเศษที่ จัดขึ้นสำหรับนักเรียนทุกคนนะคะ ก็เด็กๆก็จะตามหาคุณครูเลยค่ะว่าวันนี้งานของหนูได้เท่านี้เท่านี้แล้วก็พัฒนาต่อยอด แล้วก็มีผลการวิจัยพัฒนาต่อยอด ทุกสัปดาห์ค่ะทุกสัปดาห์ก็จะมีผลการวิจัยมายืนยันต่างๆแล้วก็จนเขาเข้าใจในทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเวลาเข้าสู่เวทีต่างๆเมื่อกรรมการในหลายๆระดับทั้งระดับชาติระดับนานาชาติถามเขาก็สามารถตอบได้อย่างธรรมชาติไม่โดยไม่ต้อง เขินอายใดๆเพราะว่าเขาเป็นผู้ผลิตเป็นเจ้าของผลงานแล้วก็ทำด้วยความเข้าใจในทุกกระบวนการค่ะอันนี้ก็คือหลักสูตรพิเศษจากแม่ใจวิทยาคมของเราค่ะ
ครับก็เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดมีน้องๆที่สนใจนะครับก็มาที่แม่ใจวิทยาคมได้นะครับเรามีบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ย เป็นทีม support นะครับทีม support นะครับให้
ใช
ได้แสดงศักยภาพนั่นเองนะครับเดี๋ยวต้องขอย้อนกลับนี้ก่อนนะครับผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะครับจริงแล้วมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างด้วยกันนะครับแต่อันนี้คือกำลังพัฒนาเข้าไปสู่คือตอนนี้คืออย่างที่ทราบมาว่าคือเราต้องผลิต
่
เองใช่ไหมครับเพื่อลดต้นทุน
ใช่
หรือเปล่าครับเพราะว่าเราตอนนี้เราทำเหมือนกับยังไม่มีเครื่องที่จะทำเองได้นะครับก็อาจจะทำให้
ใช่ค่ะ ค่ะตอนนี้เราผลิตเครื่องอยู่ค่ะ
ครับ มีต้นทุนในการผลิตนะครับก่อนจะมาเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้เหมือนกับผลิตภัณฑ์แรกๆของเรานะครับที่รับสิทธิบัตรนะครับสิ่งสำคัญนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก่อนที่เราจะส่งให้กับบริษัทผู้ผลิตได้เราต้องได้รับอนุสิทธิบัตรก่อนนะคะจากสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆเรามีอนุสิทธิบัตรทั้งหมดทางบริษัทถึงสามารถผลิตให้เราเป็นหมื่นเป็นแสนชิ้นเพื่อออกสู่ตลาดทั่วประเทศได้ตอนนี้ชิ้นนี้ก็อยู่ระหว่างรออนุสิทธิบัตรซึ่งได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้วอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ
ครับก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับตรงนี้ต้องกลับมาที่น้องๆแล้วครับว่า นอกจากรางวัลแล้วนอกจากกระบวนการแล้วเราได้อะไรครับจากการทำโครงงานนี้หรือว่ามีอะไรที่เป็นสิ่งที่เราประทับใจหรือว่า นำเสนอในสิ่งที่เราทำมาด้วยตัวของเราเองครับ
คือพอจากที่เราได้ทำแชมพูจากสารสกัดลิ้นจี่ค่ะคือเราก็จะได้ความรู้ต่างๆเพิ่มมากขึ้นจากไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยพะเยาที่ท่านให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ส่วนผสมการทำแชมพูต่างๆค่ะแล้วก็ บอกเกี่ยวกับประโยชน์คุณสมบัติว่าภายในนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์แชมพูเนี่ยเราก็จะยังสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อื่นอีกได้หรือไม่ค่ะ
นวดหรือว่าเป็นสบู่หรืออะไรต่างๆเพิ่มอีกได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับก็ต่อยอดต่อไปจากแชมพูก็อาจจะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นครีมนวดนะครับผลิตภัณฑ์ซึ่งจริงเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนี่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันนี้ทีเดียวนะครับเพราะว่าผู้คนเริ่มที่มาใส่ใจเรื่องของสุขภาพตัวเองมากขึ้นแล้วก็การที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากธรรมชาตินะครับแล้วก็ปลอดภัยก็เป็นเครื่องการันตีว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ไปก็ไม่มีผลที่เป็นผลเสียต่อร่างกายนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่
เป็น
ถือเป็นประสบการณ์นะครับให้กับเด็กๆด้วยนะครับเขาเรียนรู้กระบวนการต่างๆได้ด้วยนะครับคุณครูวิทยานะครับ นอกจากโครงการนี้แล้วยังมีอะไรที่เพิ่มเติมที่กำลังจะทำต่อเนื่องอยู่ตรงนี้มีหรือเปล่าครับ
ก็ตอนนี้ก็มีกลุ่มสนใจนะครับเรื่องของ คือตอนนี้ลิ้นจี่ของอำเภอแม่ใจเราเนี่ยได้เป็นพืชเจาะจงเฉพาะนะคือพืช GI นะครับ
ครับเฉพาะถิ่นนะครับ
ก็การที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เรามีมูลค่าที่สูงขึ้นเนี่ยต้องปลอดสารพิษ นะครับจะสังเกตว่า ตอนนี้ชาวสวนเริ่มจะมีการห่อ ลดการใช้สาร ฆ่าแมลงนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีแนวคิดว่าเราไปห่อตรงได้นะครับก็มีนำเสนอเข้ามาว่าครูครับผมอยากทำกระดาษห่อ ลิ้นจี่จากฟางข้าวที่เขาเผาเนี่ยครับเพื่อลดโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ย นะครับเราสามารถป้องกันแมลงได้ด้วยประมาณนี้นะครับก็มีต่อยอดนะครับ ของการ ควบคุมคุณภาพลิ้นจี่แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งก็คือศึกษาเรื่องของ วงจรชีวิตของ แมลงที่เจาะขั้วลิ้นจี่นะเพื่อจะตัดวงจรตรงนั้นโดยใช้วิธีทางชีวภาพที่ปลอดภัยนะครับ ต่อการบริโภคนะครับก็มีมา 2-3 กลุ่มเข้ามาปรึกษาอยู่นะครับตอนนี้กำลังศึกษาข้อมูลอยู่นะครับ
ครับ ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางนะครับก็ ทำให้เราจะได้โครงงานอีกหลากหลายทีเดียวครับคุณครูจงจิตครับเด็กพวกนี้เขาทำโครงงานเขาได้รางวัล แล้วเขาไปต่อยอดยังไงต่อครับรางวัลที่เขาได้
ใช
จะมีผลต่อการเรียนต่อหรือเข้าศึกษาต่อสถาบันอื่นยังไงบ้างครับมีไหมครับ
่ ค่ะมีแน่นอนค่ะเด็กเด็กๆกลุ่มนี้ก็คือตอนนี้มีสถาบันต่างๆรองรับเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ว่าเด็กๆ จะเข้าไปเรียนไหมเพราะว่าคุณสมบัติของเขาก็จะได้รางวัลในระดับประเทศแล้วก็ มีเกรดเฉลี่ย 3.5 ถึง 4.00 ซึ่งเด็กๆทุกคนที่เข้าสู่โครงการนี้คุณสมบัติ พร้อมนะคะก็เด็กๆรุ่นพี่ที่ต่อยอดโครงงานทั้งหมดนะคะหลายร้อยชีวิตก็เข้าสู่มหาวิทยาลัยด้วยโครงการนี้นะคะทั้งตอนนี้ทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพะเยานะคะในคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่เด็กๆเลือกเรียนคณะวิทยาศาสตร์นะคะเภสัชศาสตร์ตอนนี้ก็คือไม่ได้สอบเข้าเลยค่ะเด็กๆกลุ่มนี้ตอนนี้มีที่เรียนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มีรุ่นพี่ที่ต่อยอด ไปให้แล้วแล้วก็มีโครงการ ช้างเผือกของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้ก็จะมีพี่ๆแล้วก็มีน้องๆเข้าไปรุ่นต่อรุ่นแล้วก็ได้ทุนเรียนจนจบมหาวิทยาลัยค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจของ
ครับ
ทางโรงเรียนทางของเด็กๆแล้วก็มีต่อยอดสู่อนาคตค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีของเราก็ต่อยอดโครงการเครื่องกำจัดโลหะหนักนะคะเครื่องกำจัดโลหะหนักตรงนี้ที่แม่ใจของเรานอกจากพบปัญหาของลิ้นจี่แล้วในโครงการ International Science Project ในวิชานี้ซึ่งเด็กๆจะได้ศึกษาในทุกภาคเรียนตอนนี้เขาก็ค้นพบว่าก็ยังมีโลหะหนัก ในข้าวใน อุตสาหกรรมข้าวบางชนิดค่ะในชุมชนเพราะว่าในชุมชนเรามีการทำ ผ้าหม้อห้อมแล้วก็การย้อมสีต่างๆปล่อยสู่พื้นดินเวลาฝนชะล้างก็จะมีโลหะหนักพวกยูเรเนียมโลหะหนักอยู่ค่ะตอนนี้ทางทีมงานอัจฉริยภาพของเรานะคะวิทยาศาสตร์ของเราค้นพบเครื่องที่กรองโลหะหนักและมีผลการวิจัยรองรับชัดเจนแล้วตอนนี้กำลัง อยู่ในขั้นตอนการผลิตแล้วก็นำเข้าสู่ตลาดแล้วก็เวทีในระดับชาติต่อไปซึ่งกำลังจะเข้าสู่เวทีต่างๆ ใน สัปดาห์หน้านะคะในรายการแข่งขันในสัปดาห์หน้าแล้วก็ นำเสนอสู่การตลาดต่อไปค่ะ
ครับน่าสนใจทีเดียวนะครับก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับเห็นว่ามีอีกหลายๆโครงการที่รอต่อนะครับมีทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องต่อไปนะครับแต่สิ่งที่ผมที่เห็นก็คือว่าโครงการต่างๆนี้นะครับก็มุ่งเข้าสู่ชุมชนนะครับเราไม่ทิ้งชุมชนนะครับเพราะเราเห็นเราอยู่กับชุมชนเพราะฉะนั้นสิ่งโครงการต่างๆที่ก็เกิดจาก รอบๆเรานั่นเองใช่ไหมครับอาจจะเป็นปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็นำมาแก้ไขซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเด็กๆนั่นเองนะครับก็ไม่แปลกใจเลยครับที่เด็กๆก็จะนำเสนอได้ผลงานนะครับอย่างที่บอกก็คือเขาทำด้วยตนเองใช่ไหมครับมีกระบวนการด้วยตนเองนั่นเองนะครับก็หวังว่าก็จะเป็นกำลังใจให้กับโครงงานต่อๆไปนะครับแล้วก็นำชื่อเสียงมาให้กับแม่เจ้าวิทยาคมต่อไปด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ต้องให้ท่านผู้อำนวยการได้ฝากอะไรกับท่านผู้ชม
ใช่
phayaotv วันนี้หน่อยครับ
ครับ ในส่วนของ โรงเรียนนะครับโดยเฉพาะฝ่ายบริหารนะครับก็ได้ตระหนักนะครับถึงความสำคัญในเรื่องของการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมเรื่องของนวัตกรรมนะครับสิ่งประดิษฐ์ต่างๆแล้วก็เรื่องของงานวิจัยเพราะว่าเรื่องของการวิจัยนะครับก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากในการค้นคว้าหรือค้นพบสิ่งใหม่ๆแล้วก็การแก้ปัญหานะครับโดยเฉพาะการยึดโยงกับชุมชนนะครับโรงเรียนเองนะครับโดยเฉพาะผมนะครับก็ได้ทำการสวอตองค์กรนะครับแล้วก็ได้จะทำนะวางแผน กลยุทธ์นะคือแผนพัฒนาคุณภาพระยะ5ปีเพื่อให้มีแผนที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ได้จัดทำเป็นแผนปฏิบัติการอัดฉีดงบประมาณลงไปนะครับตอนนี้เราได้ทำ มียุทธศาสตร์ถึง8ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ที่สำคัญก็คือเรื่องของจัดการศึกษาในด้านการส่งเสริมเรื่องของนวัตกรรมและวิจัยซึ่งการจัดการเรียนรู้นะครับผ่านเรื่องของ IS หรือว่าของงานวิจัยของเด็กๆเหล่านี้นะครับจะเป็นผลที่ส่งเสริมนอกจากมีมากทั้งปริมาณถึง15คนแล้วก็สามารถที่จะส่งการแข่งขันส่งเสริมนะไปถึงระดับประเทศและระดับนานาชาติได้แล้วก็สอดคล้องกับผลการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยนะครับปีที่ผ่านมาเราสามารถ ส่งเด็กนะครับเข้าสอบแข่งขันนะครับโดยเฉพาะระบบ TCAS เนี่ยเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ถึง8คนแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกนะครับ คณะที่สังเกตเป็นส่วนใหญ่ก็คือคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยอันนี้ก็ตอบโจทย์ว่าเป็นผลผลิตนะครับที่ เกิดจากการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพของโรงเรียน ก็ต้องขอขอบคุณคณะครูบุคลากรนะครับ ทางฝ่ายบริหารเองก็นอกจากที่จะจัดสรรงบประมาณนะครับให้เพียงพอแล้วก็ยังระดมทุนนะครับเพื่อที่จะเข้ามาส่งเสริม แล้วก็ให้เด็กเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้มองไปในอนาคตถึงเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับเพราะว่าเรามีการ จดอะไรนะมาตรฐานต่างๆนะครับแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของทางด้านธุรกิจต่อไปนะแล้วก็เข้าศึกษาต่อ แล้วก็กลับมาพัฒนา ชุมชนนะกลับมาอยู่ในเป็นเสาหลักนะของชุมชนต่อไปในอนาคตนะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับครับ ครับ
ครับต้องขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงนะครับก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนไว้ว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงนะครับแล้วก็เกิดขึ้นจริงที่แม่ใจวิทยาคมนะครับแล้วก็เราจะไม่หยุดเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับในโอกาสต่อไปก็คงจะมีโอกาสได้มานำเสนอผลงานของเด็กๆนะครับทั้งของเด็กๆนักเรียนเองหรือบุคลากรของเราเองนะครับที่เราทำในโรงเรียนแล้วก็ส่งผลไประดับ ต่างๆนะครับทั้งระดับนานาชาติหรือระดับชาติต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยอีกครั้งนึงนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าในโอกาสต่อไปนะครับเราคงจะได้มีโอกาสนะครับได้มานำเสนอนะครับสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่สิ่งที่เกิดขึ้นในแม่ใจวิทยาคมของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ต้อง ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เจอกันในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ